เบตันชัวร์รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจเบตันชัวร์รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลยเบตันชัวร์รับรู้คู่ทะเบียนสวย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับยีน BREYTON Sure และรายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะยินมากับรถสปอร์ตคูเป้ระดับตำนานค่ะ Audi TT นะคะ มีมาให้เลือกถึง 2 คันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีขาวคันนี้ก็ดีทั้งคู่เลยค่ะ เริ่มกันที่คันแรกเลยไหมคะ คันนี้เลยค่ะ มาดูสีเหลืองกันก่อนค่ะ คันนี้เป็น Audi TT 45 TFSI Quattro S Line ปี 2019 เลขไมล์ 94,000 กิโล ราคาสุดพิเศษวันนี้ 1,659,000 บาทเท่านั้นค่ะ ภายในของเขานะคะได้เป็นตัวภายในดำเบาะแบบสปอร์ตเลยค่ะ แล้วก็ได้เป็นตัวเกียร์อัตโนมัตินะคะ พร้อมกับจอย iDrive แล้วฟังก์ชันทุกอย่างของคันนี้เนี่ยสามารถดูผ่านหน้าจอแสดงผลการขับขี่ทั้งหมดเลยค่ะ คันนี้สวยใหม่มากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลยสำหรับตัว Audi TT 45 Quattro S Line นะคะ เป็นของ rare ของเก็บแบบน่าสะสมน่าใช้มากๆเลยที่สำคัญคันนี้แรงมากๆ ช่วงล่างแน่นหนึบกับถนนเข้าโค้ง 200 ไม่ต้องห่วงค่ะ คันนี้เอาอยู่สำหรับด้านหลังเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาเลย เขาจะได้รูปทรงสไตล์ slope แบบนี้นะคะ มีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วสปอยเลอร์หลังของเขาเนี่ยเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะคะ เมื่อเราขับอยู่ที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ หรือว่าจะสั่งเปิดข้างในรถได้เลยนะคะสำหรับด้านหลังเนี่ย เอกลักษณ์ของเขาเลยอยู่ที่โลโก้ ไฟท้ายแล้วก็ฝากระโปรงท้ายเนี่ยเปิดปิดเข้ามาภายในคือกว้างเลยค่ะ เป็นรถสปอร์ตคูเป้ที่มีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังใส่ของได้แบบสบายๆเลยค่ะ คันนี้เดิมจากโรงงานนะคะ สีนอกสีในเหมือนกันเป๊ะค่ะ ไม่เคยเก็บสี รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอนคันนี้ รถสวยคุณภาพเกรด A เลยค่ะ ใครที่ชอบตัว Audi เก็บได้เลยนะคะ สีนี้สี rare เลยค่ะ ไปดูคันต่อไปเลยค่ะสำหรับคันสีขาวเป็น Audi TT Coupe 2.0 เป็นรถปี 2015 จดทะเบียน 2016 เลขไมล์น้อยค่ะ คันนี้ 75,000 กิโลเท่านั้น ก่อนหน้านี้เราตั้งอยู่ที่ 1399 วันนี้เราไม่ขายแล้วค่ะ เหลือเพียง 1,299,000 บาทเท่านั้น คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย ราคานี้พี่หาที่ไหนไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเราขายถูกที่สุดในท้องตลาดแล้ว พี่ดูออปชันด้านหน้าได้เลย บอดี้ขาวๆ กระจังหน้าดำ โลโก้แบบแต่งมาแบบสีดำแบบนี้ล้อแม็กคันนี้สวยมาก R20 ค่ะพี่ ซี่สวยมากเลยนะคะ เท่มากๆเลยค่ะ กระจกไร้ขอบ frameless นะคะสไตล์สปอร์ตมีมาให้คันนี้จะแตกต่างกันที่ภายในนิดนึง ภายในของเขาจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนคันสีเหลืองเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า ทุกอย่างออปชั่นเหมือนกันเลยสำหรับตัว Audi นะคะเขาทำมาเหมือนกันหมดทุกอย่างเลย สวยสภาพสวยใหม่ค่ะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะพี่ ด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะคะ มีตัวสปอยเลอร์หลังมาให้คันนี้เสียงนุ่มเสียงไพเราะขับดีทั้ง 2 คันเลยค่ะสำหรับทั้ง 2 คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินทั้ง 2 คันเลยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ให้แรงม้าสูงถึง 200 แรงม้าเลยสำหรับคันสีขาว ส่วนคันสีเหลืองให้แรงม้าสูงถึง 230 แรงม้าเลยค่ะคุณลูกค้า ชอบคันไหนก็จัดได้เลยนะคะ เพราะว่าทั้ง 2 คันนี้ยังมาพร้อมกับ warranty สูงสุด 2 ปี 70,000 โลอีกด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 082-856-0000 หรือว่า add ไลน์ @ADD9999 สำหรับวันนี้หนูลาไปก่อนนะคะ ฝาก Audi ทั้ง 2 คันนี้ไว้ด้วย แล้วเจอกันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์